สวัสดีค่ะ ครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะผัดพริกแกงผักบุ้งค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายและทานอร่อยนะคะวัตถุดิบหาง่ายมากๆเลยค่ะส่วนวันนี้เราใช้ผักบุ้งหนึ่งกำมือนะคะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะแล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำประมาณนี้เลยค่ะส่วนหมูเราจะใส่หมูสามชั้นเนื้อแดงหรือว่าเป็นหมูสไลด์ก็ได้เช่นกันนะคะแล้วแต่ความชอบเลยนะคะวันนี้ครัวแคมป์บ้านๆเลือกเป็นหมูสันนอกนะคะใช้สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะส่วนพริกแกงนะคะวันนี้ครัวแคมป์บ้านๆใช้พริกแกงเผ็ดค่ะสองช้อนโต๊ะอยากให้พริกแกงผักบุ้งรสจัดจ้านนิดนึงเพิ่มความเผ็ดและสีสันให้กับผัดพริกแกงของเรานะคะด้วยพริกแดงจินดา สี่ถึงห้า เม็ดนะคะซอยเป็นริ้วๆอย่างนี้ได้เลยค่ะส่วนเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ สี่ถึงห้า ใบค่ะซอยไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้เช่นกันนะคะส่วนเครื่องปรุงของเรานะคะก็จะมีน้ำปลาค่ะหนึ่งช้อนชานะคะน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะเพิ่มความหวานเล็กน้อยนะคะผงนัวครึ่งช้อนชานะคะผงปรุงรสนะคะครึ่งช้อนชาค่ะเนื่องจากพริกแกงของเรามีความเค็มอยู่แล้วนะคะเราก็ใช้เครื่องปรุงประมาณนี้ก็กลมกล่อมแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยนะคะน้ำมันลงไปตอนที่ยังไม่เปิดแก๊สนะคะประมาณนี้นะคะตามด้วยพริกแกงเลยค่ะปิดเตาได้เลยนะคะใช้ไฟกลางค่ะในการผัดพริกแกงนะคะถ้าเราเปิดไฟแรงพริกแกงอาจจะไหม้ได้แล้วทำให้สีของผัดพริกแกงไม่น่าทานค่ะเนี่ยค่ะพริกแกงเราเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะให้เราใส่หมูที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะผัดหมูกับพริกแกงให้หมูสุกนะคะให้เราโรยใบมะกรูดลงไปได้เลยค่ะผัดให้น้ำมันของใบมะกรูดส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ
ให้เราใส่
ปรุงรสชาติได้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ หรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ผงนัวค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำปลาค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลปี๊บของเราจะละลายนะคะ ผัดพริกแกงจะมีรสชาติหวานแล้วก็เผ็ดเล็กน้อยนะคะ ให้กลมกล่อมค่ะ เนี่ยค่ะ เครื่องปรุงของเราผัดไปได้ที่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้เราใส่ผักบุ้งลงไปได้เลยนะคะ ผักบุ้งที่เราเตรียมไว้นะคะ ระหว่างที่ใส่ผักบุ้งลงไปนะคะ ให้เราเร่งไฟแรงนิดนึงนะคะ ผัดให้ผักบุ้งสลดค่ะ เนี่ยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ผัดพริกแกงผักบุ้งของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ซึ่งน่าทานมากๆ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ ทานอร่อยมากๆค่ะ หากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะ เมนูพื้นบ้านทำง่ายๆนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆค่ะ โรยด้วยพริกแดงจินดานะคะ เพิ่มสีสันให้กับผัดพริกแกงผักบุ้งนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ส่วนวัตถุดิบและอัตราส่วนเราแนบไว้ท้ายคลิปเช่นเคยค่ะ เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันเมนูถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ